อาเธอร์จะมาสอบอ่านเลขหนึ่งถึงเลขยี่สิบค่ะ พร้อมไหมครับ
ห้า
พร้อมครับ
ห้า
one หนึ่งเอามือมาชี้
หนึ่ง
one หนึ่ง
หนึ่ง
two สอง
สอง
three สาม
สาม
four สี่
สี่
five ห้า
ห้า
five ห้า
ห้า
six หก
สี่หก
seven เจ็ด
แปด
อ่า eight แปด
แปด
อ่า nine เก้า
เก้า
สี่ค่ะ ten สิบ
ยี่สิบ
อ่า eleven
สี่
สิบเอ็ด
เจ็ด
โอเค twelve สิบสอง
สอง
twelve twelve
ห้า
สิบสอง
สอง
อ่า thirteen thirteen
เก้ายี่
สิบสาม
สาม
fourteen
จอยี่
สิบสี่
สี่สี่
fifteen
สี่
สิบห้า
ห้า
sixteen
สี่หก
sixteen
สี่สี่
สิบหก
สี่หก
seventeen
วันไม่เย็น
seventeen
ยาไม่เย็น
สิบเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
eighteen eighteen
ห้าเจ็ด
สิบแปด
สี่แปด
nineteen
ห้าหนึ่ง
สิบเก้า
สี่เก้า
twenty
วันหนึ่ง
twenty
วันยี่
ยี่สิบ
ยี่สิบ
twenty
เก้าเย็น
อ่ายี่สิบ
ยี่สิบ
อ่าเยี่ยมไหมครับ วันนี้ให้คะแนนตัวเองหน่อยอ่ามาทางนี้ก่อนให้คะแนนตัวเองเยี่ยมไหมครับวันนี้ เยี่ยมให้กดไลค์เยี่ยมพูดด้วย เยี่ยม
เยี่ยม
good ด้วยค่ะ good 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 ก่อน good โอเค
Good
คุณครูจะถามนะคะทีนี้ one แปลว่าอะไร one แปลว่าอะไรครับ one แปลว่าอะไร one แปลว่าหนึ่ง
หนึ่ง
two แปลว่า two แปลว่าสอง
สอง
three แปลว่าสาม
สาม
four แปลว่าสี่
สี่
five แปลว่าห้
ห้า
Six แปลว่าหก
หก
Seven แปลว่า Seven แปลว่า
ดับเบิลไม
เจ็ด
เจ็ด
อ่า Eight แปลว่าแป
แป
ด
ด
Nine แปลว่าเก้า
เก้า
อ่า nine เก้า
เก้า
Ten สิบ
ที่สิบ
โอเคตบมือให้กับตัวเอง